เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับเรามาดูกันต่อที่ข้อห้าเนอะ ข้อห้าโจทย์บอกว่า แสนดีและน้ำหวานชวนกันไปดูละครเวทีเรื่องตรีโกณสุดหรรษาแต่เนื่องจากมีผู้ชมเป็นจำนวนมากและทั้งสองไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้ามาก่อนเขาจึงไม่ได้นั่งติดกันอ่ะโดยที่นั่งของแสนดีเนี่ยจะอยู่ชั้นล่างนะครับและที่นั่งของน้ำหวานจะอยู่ชั้นระเบียงซึ่งเป็นตำแหน่งที่อยู่เหนือที่นั่งของแสนดีพอดีเลยอ่ะ ที่นั่งแสนดีอยู่ชั้นล่างที่นั่งของน้ำหวานจะอยู่เป็นชั้นระเบียงที่อยู่บนแสนดีก็คืออ่ะเดี๋ยววาดรูปคร่าวๆนะเดี๋ยววาดรูปคร่าวๆหน้าตามันจะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพี่วาดพื้นก่อนนะครับ อ่ะ เจ้าแสนดีเนี่ยมันจะอยู่ที่พื้นเลยอ่ะ ประมาณนี้ นะ แล้วทีเนี้ยเจ้าน้ำหวานจะอยู่ข้างบนพอดีอยู่ข้างบนพอดีอย่างนี้นะครับอ่ะพี่วาดแบบ side view คือมองเข้าไปเป็นเป็นภาพตัดขวางโอเคนะมองจาก side view เข้าไปนะครับเออจะได้มองง่ายๆ อ่ะพี่ก็โน้ตเอาไว้ว่าอ่ะเจ้าเนี่ยอุ้ย เจ้าเนี่ยคือ แสนดีนะเจ้าเนี่ยคือน้ำหวานนะ อ่ะ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าไงต่อ ในขณะที่ชมละครเวทีเนี่ย อ่ะ แสนดีและน้ำหวานจะต้องมองไปที่ยอดปราสาทซึ่งเป็นฉากหลังของเรื่องนี้โดยแสนดีจะต้องมองเป็นมุมเงยสิบแปดองศาส่วนน้ำหวานจะมองด้วยมุมก้มสี่สิบสององศาอ่ะถ้าน้ำหวานมองเป็นมุมก้มแสดงว่าน้ำหวานมันต้องอยู่สูงกว่าหอคอยถูกไหมเออไม่งั้นมันคงก้มมาลงมาไม่ได้หรอกถูกปะ แต่ว่าเจ้าแสนดีเนี่ยมองด้วยมุมเงยสิบแปดองศามันเงยขึ้นไปแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันสูงกว่าที่นั่งของแสนดีอ่ะก็เอาวาดแบบคร่าวๆมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ มันจะหน้าตาอยู่ประมาณนี้ ฟับ เออส่วนสูงมันจะประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้พี่ก็บอกว่าอ่ะลากเชื่อมมาลากเชื่อมมา ฟับ อย่างนี้ แล้วก็จากแสนดีก็เชื่อมมาฟับอย่างนี้เออแล้วเห็นไหม พี่ก็ลากเชื่อมตรงนี้เหมือนกัน อ่ะแล้วเนี่ยแล้วพี่ก็ลากเชื่อมตรงนี้เหมือนกันอ่ะเห็นไหมพี่ก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป พี่จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปถูกไหมอ่ะดูนะมุมเงยสิบแปดองศาตรงนี้คือสิบแปดองศานะครับมุมก้มสี่สิบสององศาคือตรงนี้ น้องต้องลากจากระดับแนวแนวสายตาของน้องเนี่ย ลงมาสี่สิบสององศา นี่แสดงว่าตรงนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือสี่สิบแปดองศาถูกไหมอ่ะเขียนไว้ข้างในแล้วกัน ถูกไหม อ่ะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะก็คือมุมฉากเหมือนกันนะครับถ้าพี่ลากออกไป อ่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าระยะทาง ในแนวราบนะครับในแนวราบจากยอดปราสาทถึงที่นั่งของแสนดีเนี่ยเท่ากับสิบเมตรแสดงว่าเจ้าเส้นนี้คือสิบเมตร ถูกไหมเจ้าเนี่ยคือสิบเมตรนะครับ ทีนี้พี่เรียกเจ้านี้ว่า เอช หนึ่ง นะถึงจุดนี้นะ แล้วก็เรียกเจ้านี้ว่า เอช สอง โอเคปะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าตรงนี้คือเท่าไหร่ <laughs> ลืมเลยตรงนี้คือเจ็ดสิบสององศาถูกไหมอ่ะก็คือมุมฉากเหมือนกันนั่นแหละ ทีนี้อ่ะหาได้แล้วเพราะว่าอะไรเรารู้สิบนี่ไงเรารู้ด้านด้านนึงเราต้องการรู้อีกด้านนึงแล้วเราเรารู้อีกมุมนึงโอ้โหง่ายแล้ว อ่ะ ดูนะ tan สี่สิบแปดคือข้ามส่วนชิดข้ามคือสิบ ชิดคืออะไรคือ เอช หนึ่ง ถูกไหม อ่ะ ดังนั้นพี่บอกว่า เอช หนึ่ง ก็จะเท่ากับสิบส่วนด้วย tan สี่สิบแปดองศาถูกไหม อ่ะ แล้วเมื่อคิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้ค่า เอช หนึ่ง อยู่ประมาณเก้าเมตรนะครับ <laughs> เออ ก็ต้องลองกดเครื่องเลขดูเพราะว่าไม่น่ามีใครจำ tan สี่สิบแปดนะครับเออ ทีนี้พี่ได้ เอช หนึ่ง เป็นเก้าเมตรแล้วทีนี้พี่ต้องหา เอช สอง พี่จะได้หาระยะทางในแนวดิ่งของ โดยประมาณนะโดยประมาณของที่นั่งของแสนดีและน้ำหวานเนี่ยเขาบอกว่าจงหาระยะทางในแนวดิ่งระยะห่างเนี่ยโดยประมาณของที่นั่งของแสนดีและน้ำหวานดังนั้นพี่หาสิ่งที่พี่ต้องการคือ เอช หนึ่ง บวก เอช สอง ถูกปะเออทีนี้พี่ได้ เอช หนึ่ง แล้วพี่ต้องหา เอช สอง ต่อ อ่ะมาดู ต่อมา tan เจ็ดสิบสององศานะครับ tan เจ็ดสิบสองคือ ข้ามส่วนชิดเช่นเดียวกันข้ามของเราคือ สิบชิดของเราคือ เอช สอง ดังนั้น เอช สอง ของเราเนี่ยคือสิบส่วนด้วย tan เจ็ดสิบสององศา นะครับ อ่ะ ก็จะหาค่าได้อะไรเอาว่าไปออกมาเป็นอ่ะ สามจุดสองห้า โดยประมาณ หน่วยเป็นเมตรนะครับ สามจุดสองห้า เมตรโดยประมาณอ่ะอันนี้ก็คือความสูงของเจ้า เอช สอง อ่ะอันนี้ก็ต้องกดเครื่องเลขเช็คเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่มีใครจำ tan เจ็ดสิบสอง ได้อยู่แล้วนะ อ่ะ เราได้ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง มาแล้วเขาถามอะไรเขาถามระยะห่างในแนวดิ่งโดยประมาณของที่นั่งและของแสนดีและน้ำหวานซึ่งมันคือ เอช หนึ่ง บวก เอช สอง พี่ก็จะบอกว่าดังนั้น ระยะห่าง ในแนวดิ่ง ของ ที่นั่ง แสนดี และน้ำหวาน เท่ากับ เอช หนึ่ง บวก เอช สอง ก็คือเดิมที่ เอช หนึ่ง เราได้เก้าใช่ไหมโดยประมาณ เอช สอง คือ สามจุดสองห้า ก็เอามาบวกกัน อ่ะพี่ขอใช้คำว่าประมาณแล้วกัน ประมาณ สิบสองจุดสองห้า เมตรครับ เป็นคำตอบ อันนี้คือระยะทางในแนวดิ่งนะ คือตรงนี้ เนี่ย คือตรงนี้ ตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลือง เพราะเขาถามระยะในแนวดิ่งไง ก็ต้องหาในแนวดิ่งให้เขา ก็คือตอบ สิบสองจุดสองห้า เมตร เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะ <coughs> ข้อห้าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ข้อหกกันนะครับ ข้อหกบอกว่า ออฟและไอซ์เนี่ยเดินทางไปทัศนศึกษาที่กรุงลอนดอน เขาทั้งคู่ต้องการวัดความสูงของหอนาฬิกาบิ๊กเบน อ่ะ ก็คือตรงนี้ <coughs> พี่ให้อันนี้เป็น h นะครับ ก็คือความสูงที่เราต้องการจะหา ทีนี้เขาบอกว่า จากตำแหน่งที่ออฟยืนเนี่ย จะเห็นยอดของหอนาฬิกาบิ๊กเบนเป็นมุมเงย หกสิบห้า องศา และจากตำแหน่งที่ไอซ์ยืนเนี่ย จะเห็นยอดของหอนาฬิกาบิ๊กเบนเป็นมุมเงย สี่สิบเก้า องศา อ่ะ ทีเนี้ยพี่ว่ามันมีปัญหาแหละว่าออฟกับไอซ์เนี่ยใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิง จากในรูปใช่ไหมอ่ะ แต่นี่ไงเขาบอกมุมเงยมา ยิ่งไกลเนี่ย ยิ่งไกลจากหอนาฬิกาเนี่ย มุมเงยจะยิ่งน้อย ยิ่งใกล้หอนาฬิกาเนี่ย มุมเงยจะยิ่งเยอะ น้องลองนึกนะ ถ้าน้องเดินเข้าไปแบบติดผนังกับหอนาฬิกาเลยโอ้โห มุม มุมเงยของน้องคือแทบจะ เก้าสิบ องศาแล้วนะ ใช่ไหม เออ ประมาณนั้นเลยลองนึกถึงความเป็นจริงดู แสดงว่าเจ้าเนี่ยคือไอซ์ เจ้าเนี่ยคือไอซ์ เจ้าเนี่ยคือออฟ อ่ะ อันนี้ก็เป็น สี่สิบเก้า องศาใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น หกสิบห้า องศาตามที่โจทย์สั่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้เขาถามว่าหอนาฬิกาบิ๊กเบนสูงเท่าไหร่ อ่ะ ก็คือให้หา h ให้หา h ออกมา ดังนั้นพี่กำหนดนะ พี่กำหนดตรงนี้ระยะทางของ off จนถึงหอนาฬิกา พี่ให้เรียกว่า x นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มกัน อ่า เอาตรงไหนก่อนดี เอาจริงตรงไหนก่อนก็ได้ ไม่ต่างกันเลย <laughs> เออ มาดูนะ เอารูปใหญ่ก่อนแล้วกัน รูปใหญ่คือตรงนี้จากไอซ์มายอดหอลงมาที่ฐานหอ แล้วก็กลับมาที่ไอซ์ คือสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมรูปใหญ่ พี่บอกว่ามันจะเป็น tan สี่สิบเก้า คือข้ามส่วนชิด ข้ามคือ h ชิดคือทั้งหมดเลยนะ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง บวก x เพราะว่าเราโฟกัสที่สามเหลี่ยมใหญ่ถูกไหมครับ เราก็ต้องเอา x บวกเข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะได้ h ออกมานะครับ ได้ h เลย คือ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง บวก x คูณด้วย tan สี่สิบเก้า องศา อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเรายังทำอะไรต่อไปไม่ได้เพราะว่าอ่ะ ตอนนี้มีสมการเดียวแต่ดันมีสองตัวแปร เราก็ต้องใช้อีกสมการหนึ่งเข้ามาช่วย นั่นก็คือ ของไอ้เจ้าสามเหลี่ยมรูปเล็ก ถูกไหม เราสามารถใช้ tan ได้เหมือนกันคือข้ามส่วนชิดคือ h ส่วน x โดยใช้มุมหกสิบห้าเนี่ยแหละอ่ะ tan หกสิบห้าเท่ากับข้ามคือ h ส่วนชิดคือ x อ่ะแล้วดูนะพี่จะได้อะไรพี่จะได้ h เป็น x tan หกสิบห้าองศาถูกไหมครับ แล้วดูนะตอนนี้เรามีกี่สมการมีสองสมการสองตัวแปรแก้สมการได้แน่นอนโดย h เนี่ยมันเท่ากันดังนั้นพี่เลยบอกว่าดูนะดูดีๆ เอาจับ h เท่ากันเลย สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง บวก x คูณด้วย tan สี่สิบเก้าเนี่ย พี่บอกว่ามันเท่ากับ x tan หกสิบห้านี่แหละ โอเคปะ โอเคนะ เนี่ยแล้วพอเราได้สมการนี้ออกมานะเห็นไหมว่าถ้าเรากระจายเข้าไปเนี่ยเราจะมี x tan สี่สิบเก้าเราจะมีพจน์ x tan สี่สิบเก้าโผล่เข้ามา ดังนั้นถ้าเราอยากได้ x เราควรให้ x อยู่ด้วยกันแล้วดึงตัวร่วมมันออกมาอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้ดู จะเป็นอย่างนี้ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง คูณด้วย tan สี่สิบเก้าเนี่ย จะเท่ากับ x tan หกสิบห้าลบกับ x tan สี่สิบเก้าใช่ไหมจากบวก x tan สี่สิบเก้าย้ายมาลบ x tan สี่สิบเก้าแล้วนี่นะดึง x ออก ข้างในก็จะเหลือ หกสิบ tan หกสิบห้าลบ tan สี่สิบเก้าองศาถูกไหมครับเท่ากับฝั่งซ้ายมือคือ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง tan สี่สิบเก้าองศา อืมอ่ะ พี่เขียนตกลงมาเนอะ อ่ะ อ่ะอันนี้ก็สูงไป อ่ะอันนี้ก็ต่ำไป อ่ะโทษที <laughs> ทีนี้เราหาค่า x ได้แล้ว x ก็จะเท่ากับ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง tan สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ ส่วนด้วย เจ้าพจน์นั้นนั่นแหละ tan หกสิบห้าองศาลบกับ tan สี่สิบเก้าองศา นะครับ ซึ่งซึ่งก็นั่นแหละก็ต้องกดเครื่อง x ก็จะได้ออกมามีค่าประมาณอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปด เมตรนั่นเองอ่ะอันนี้เราได้ x เป็น สี่สิบสี่จุดแปด แล้วถามว่าอ้าวพี่แล้วพี่แล้วจะหา h ยังไงอ่ะน้องลองดูนะย้อนกลับไป เห็นนี่ไหม h เท่ากับ x tan สี่สิบ tan หกสิบห้านี่ไงเอา x tan เข้าไป อ่ะ ดังนั้น h เท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปด tan หกสิบห้า ก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก จุดศูนย์แปด เมตร เป็นคำตอบของเรานั่นเอง เรียบร้อย อ่ะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เห็นไหม ก็จะ หนักหนาสาหัสนิดนึง นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถเราหรอกนะ โอเค เห็นไหม สุดท้ายเราก็วนกันอยู่แค่นี้ เนี่ย ใช้สามเหลี่ยมสองรูป แล้วก็ได้สองตัวแปร แล้วก็หาค่าออกมา พอได้อันนี้ก็ไปใช้อันนี้ไปหาอันนู้น ใช้อันนู้นไปหาอันนั้น อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าความซับซ้อนของโจทย์จะเป็นยังไง ดังนั้นข้อนี้พี่จะได้ความสูงของเจ้าหอนาฬิกาเนี่ยประมาณ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปด เมตร นั่นเองนะครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับข้อหกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง